สวัสดีค่ะ สาวฟางพามากิน น้ำยาป่าทะเลลุยสวนวันนี้ พูดแล้วก็เนาะ น้ำยาป่าอร่อยอ่ะ ดูน้ำจิ้ม ฟางทำโรยหน้าแบบ สุดยอด สุดๆไปเลย น้ำยาป่าทะเลลุยสวน มีปลาหมึกแล้วก็มีหอยแมงภู่ แล้วก็ลูกชิ้น ที่ขาดไม่ได้จริงๆอ่ะสะระแหน่แล้วก็ถั่วงอก เอาแล้วนะจะกินแล้วนะคะจะกินแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ สุดยอดเลยอาหารวันนี้ อาหารถ้าเราได้กินอาหารที่ชอบนี่ไม่ต้องพูดถึงว่านี่นะ มาค่ะมากินด้วยกัน กินโดนพริก น้ำจิ้มอร่อยอ่ะไม่ใช่น้ำจิ้มสิน้ำขนมจีนอร่อยมาก หอมถั่วงอก หนวดปลาหมึก ว้า ไม่ได้ฉีก พริกแดงแดง สุดยอดความแซ่บ แล้วก็เผ็ด กินพริกเข้าไปเนี่ย นั่งไปนั่งมาแล้วเส้นเข้าขา ปวดมากเลยเปลี่ยนท่านั่งละ พริกเอาเผ็ดมาก หอม หนวดปลาหมึก สุดยอด ผัก อร่อย อร่อยมาก ทั้งอร่อยทั้งเผ็ด อะไรก็ช่างถ้ากินของที่ชอบนี่มันอร่อยจริงๆเนาะ เมื่อวานนี้ฟาง เกิดล้มแล้วเจ็บขา เจ็บมาก เจ็บแบบมันปวดอ่ะมันปวดร้าวลงไปขาฟางกลัวมากเลยกลัวเส้นแบบ โอ้ย ไม่ไหวอ่ะ แบบ เดินไปเดินมาเดินอีท่าไหนไม่รู้ ฟางขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะ